แม่อ้อยเผยโมเมนต์น่ารักหนุ่มคนดังคนนี้มารับเบสถึงกองถ่าย หลายคนนั้นต่างก็ส่งกำลังใจให้กับดาราสาวเบสท์รักษ์วนีย์ คำสิงห์หลังจากคุณพ่อสมรักษ์ คำสิงห์นั้นมีข่าวร้อนฉ่ากับเด็กวัย สิบเจ็ด ปี ที่ตอนนี้สังคมกำลังให้ความสนใจอย่างมาก ต่างแสดงความคิดเห็นต่างๆนานา และล่าสุดคุณแม่อ้อย คุณแม่ของสาวเบสนั้นก็ได้โพสต์คลิปน่ารักน่ารักของลูกสาวลงใน TikTok ที่เผยโมเมนต์แพทริคขับรถมารับสาวเบสถึงกองถ่าย พูดคุยกันสนุกสนาน แต่สาวเบสนั้นปิดหน้าเพราะว่าหน้าสด นอกจากนี้หนุ่มแพทริคนั้นก็ขออนุญาตคุณแม่พาเบสไปทานข้าวด้วย โดยคุณแม่นั้นได้ระบุข้อความว่ามีคนมารับที่กองถ่ายครับ ขอบคุณนะแพทริค เบสคำสิงห์ ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาแฟนคลับแห่เข้ามาชมโมเมนต์น่ารัก คอมเมนต์กันบอกว่า แพทริคคือคุณสุดยอดที่สุดแล้วเอาใจคนทั้งประเทศไปเลย ขอบคุณนะแพทริค ประโยคธรรมดาจากแม่อ้อย แต่มันมีความหมายจริงๆนะ ในช่วงเวลาที่ยากลำบากแบบนี้ เหมือนดอดอจะพูดว่ามารับแฟนแต่หยุดไว้เท่านั้น และบอกว่ามารับเบส ฮ่าฮ่าฮ่า ว่าแล้วเขาไม่ทิ้งน้องหรอก น้องเบสเขินกล้องด้วย เห็นแล้วสบายใจเป็นห่วงน้องทั้งวันเลย ขอบคุณแพทริคที่ไม่ทำให้แม่ๆผิดหวัง วิ่งกรี๊ดใส่โอ่ง ตอนนี้โอ่งแตกไปสามใบแล้วค่ะ แม่อ้อยใจฟูมาก มีแรงปั่นวิวต่อละ น่ารักเป็นกำลังใจให้คุณแม่กับน้องนะคะ เห็นแบบนี้แล้วทุกคนนั้นก็ชื่นใจแทนเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ